일했으니까 이번엔 무리해도 돼. 비싼 값에 너와 내 추억을 산 butterflies. 어디로 갈래 국내 아니 멀리 물론 둘이면 상관없어. 비행기에.
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้วค่ะ
สาวพาเพลินมาแล้ว สวัสดีทุกคนแม่จ๋าเจออะไรแอบอยู่ในพงหญ้านี้ นี่ ดอกไม้ดอกไม้แอบอยู่ในพงหญ้าดอกไม้กำลังงอกงามนะคะ วินเทอร์ กำลังจะหมดไปนะคะ สปริงกำลังจะเข้ามานี่แอบอยู่ในพงหญ้านี้กำลังงามเลย กำลังจะขึ้น ทุกคนดู ก็ใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ นี่ สวยไหมสวยไหม สวยดีนะ แอบอยู่ในพงหญ้านี้